ปัดพี่น้องเอ้ย ปัดปัดปัดพี่น้องเอ้ยบักปองบักปองอุ้ย ออก อุ้ยออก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  ปาดพี่น้องให้กูถ่ายรูปงามๆก่อนนี่ งามครับผม มีทั้งแม่ทั้งลูกเลย ทั้งเอ้ทั้งน้อง หับได้หับครับผม ไปแล้วครับผมลูกน้องไปแล้ว เอาพี่น้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องไป พี่น้องที่รักทุกทุกท่านอีกคือเก่าคือเดิม นะครับพี่น้องผม พบพอกันเมื่อนี้ บรรยากาศรอบบ่ายสองบ่ายสามขลาดจังน้อยนะครับพี่น้องผมพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดครับหลังจากกินปลามา สองสามสี่ห้าวันแล้วนะครับพี่น้องผมเมื่อนี้คืออยากเห็ดไป ลุยกันพี่น้องผมเบาๆหลายยายห้าง ลุยลุยลุยกันเลยครับผม อุ้ย มาเจอโพดนี่พี่น้องผม บ่เป็น อันนี้ดิอุ้ย นี่ มีแหนงมาขวดบ่หูนะครับพี่น้องผม โอ้ยห้อยห้อยมาขวด นี่เป็นขาเห็ดปวกเด้อพี่น้องเห็ดปวกโพ่นเห็ดปวกฟันเห็ดปวกแดง นะครับ เพิ่นกำลังเกิดแต่ว่ามีน้ำมาขวด นี่สังเกตเบิ่ง โอ้ย โอ้เกิดมาได้หน่อยๆครับพี่น้องผม นี่ โอ้ย นี่ดอกแรกแหกมันพี่น้องผม เห็ด เห็ดปวกโอ้ย โอ้ยบ่แหกมันซ้ำพี่น้องเอ้ยปวกเจาะโอ้ย บ่เอาครับผมปล่อยเป็นเชื้อไว้นี่แหละ โอ้เจอเห็ดไข่ครับผม โอ้ย อุ้ยผุ่นดอกหนึ่ง หุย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  เห็ดไข่คือเกิดวะ อุ้ยขนาดดงหึมหึมพี่น้องผม เห็ดไข่เกิดเสย ผุ่นมีหอดดอกตุ่ม ดอกตุ่มก็มีพี่น้อง จัดการจัดการ โอ้สวยงามครับ นี่เห็ดปวก น้ำฝนอีกแล้ว โอ้ต้องกิ้ม นี่ครับผม นี่เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องบุ้ยงามเลย อุ๊บอุ๊บอุ้ย อืม พี่น้อง ดอกสวยๆเลย กึบโอ้โห เอาได้การพี่น้องผม เห็ดไข่ อุ้ยนี่มีตูมพร้อมครับผม นี่ ตูมโอ้ย กำลังสวยครับนี่ เอาครับผมเห็ดไข่ อุ้ยนั่น เห็ดปวกพี่น้องผมเห็ดปวก ไปเอาไปเอา โอ้สวยงามครับผม มีทั้งแม่ทั้งลูกเลย มีทั้งเอ๋ทั้งน้อง ปึ๊ดนี่ เอา ขาบักเง่าหนึ่งพี่น้องผม เอาตัวนี้คืออยู่เลิกเถอะวะ อุ้ย ดังตับดวด คือจังเห็ดปวกจิกนี่พี่น้องผม ส่งคือเห็ดปวกจิกคักคัก โอ้นี่อีก ตูมหนึ่งพี่น้อง ตูมน้อยๆโอ้ยแต่ว่าก็พอเอาแล้ว เอาครับผม โอ้พี่น้องผมบุ้ยบักใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ยแต่ว่ามันอยู่ในหลืบเฮ็ดจังไดจังสิได้ เอ้ย เอ้ย เอาเอาเอาโอ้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  โอ้ย เห็ดไข่พี่น้องผมดอกบักใหญ่เลย แต่ว่ามันอยู่ในหลืบไหม เอาเอาคือเก่าครับผม สวยงามครับ <laughs> เอาปาดพี่น้องเอ้ย อภิมหาเห็ดไข่อีกแล้ว อุ้ยนึกว่ามันสิบ่มีเห็ดไข่ดอกใหญ่ปานนี้อีกซะแล้ว ปาดปาดปาดพี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาดพี่น้องเอ้ยบักปองบักปองอุ้ย ออก อุ้ยออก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  ปาดพี่น้องให้กูถ่ายรูปงามๆก่อนนี่ เออ อุ้ย สวยงามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ใหญ่ ดอกบักใหญ่ๆ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา อึ๊บนี่ สวยงามครับผม เจออีกแล้วครับผมอุ้ยอภิมหาเห็ดไข่ยักษ์อีกแล้ว ปอดพูนะ พี่น้องเอ้ย สวยงามครับผม เป็นแต้มอีกละงานนี้ <laughs> โอ้มาตรฐานพี่น้องเอ้ย พูดนะดอกบักใหญ่ๆเลยปุ๊เอ้ยขายาวๆ ทางไต่มียังกินพร้อม เอาสวยงามครับผม เอาพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องบ่มีหยังหลายโอ้ เลี้ยงยุง เฮ็ดก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอาใส่กระตาไว้น้ำแม่บ้านนะครับอันนี้มาได้ล่าสุดหัน เฮ็ดไข่ใหญ่ครับผม โอ้ได้กัน เฮ็ด เฮ็ดเผิงย่อยเฮ็ดเผิงนกยุง นะครับพี่น้อง เฮ็ดปวก โอ้ได้ฮอดเฮ็ดปวกแดงเอาผลการผลงานจังไปเบิ่งอยู่กับตาแม่บ้านเอาเด้อครับบ่แม่นฮอดเที่ยงหน้าแล้วป่านนี้ <laughs> เอาครับผมนี่ อันนี้ได้ ได้แนวมาให้ปลาพร้อมนะครับจอมปลวก หัวปวกนะครับพี่น้องผม เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผมเอาจังพบจังพอกันไหมพี่น้อง หลังจากหาปลามามาหาเห็ดครับพี่น้องบ้านนี้สิไปหาปลาอีกเด้บัด <laughs> เอาหาอยู่หากินกับพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมือมันมือบ่มันเอาจังพบจังพอกันไหมครับคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละอายุมันขวัญยืนเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคหมานอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่ขู่สู่คนตลอดปีตลอดไป ครับผม สวัสดีครับ ไป กลับครับกลับ หาบได้หาบครับผม